บอกกับ
บอกกับ
วิธีเดียวกันกึบแต่เป็นกับ
กับ
นะกึบกับพูดสิกึบกับ
กึบกับ
เป็นกับ
กับ
คล้ายๆกัน
กับ
เมื่อกี้เราทำให้กึบเขาใช่ไหมเป็นกับเขาใช่
กับเขา
บอกกับเขาไม่ใช่กึบเขา
บอกกับเขา
เป็นกับแทนนะกึบกับ
กับ
กับสั้นเหมือนกันอ่ะ
บอกกับเขา
กับนะให้เป็นกับ
กับ
บอกกับเขา
บอกกับเขา ก็ยังคาใจข้างใน
ใจขาดได้นะก็ยังคาใจได้
ก็ยังคาใจ
เพราะเราดึงใจได้คาให้มันขยายไง
ก็ยังคาใจข้างในลึกๆที่เธอลืมกันไม่ทันพูดคำลา
เปิด
กลับดึกอยู่กันลึกในซอยเปลี่ยวโดดเดี่ยวดึกอย่างนี้ไม่มีผู้คน เดินเข้าไปหัวใจจะหล่นถ้าคอยกังวลอยู่อย่างนี้ทุกทีคงแย่ ก็กลับดึกจะมีเขาเอาใจใส่จะดีใจดึกยังไงก็คงไม่แค่
ค่ะไหนซิหล่อๆมาซิถูกปะ feel นี้ใช่ไหม อยากมีแฟนอะ feel นั้นมันก็ต้องแบบ รูปหล่อกล้ามใหญ่มันต้องแบบข้างในมันต้องใช่ก่อนที่เราจะพูดคำนี้เข้าใจปะถ้าเราข้างในเราไม่ใช่เราก็พูดมันก็จะเคอะเขินอย่างเงี้ยเข้าใจปะรูปหล่อกล้ามใหญ่ใครสักคนเหมือนพี่แกรนเนี่ยอยู่ข้างล่างนี่ติงตองสุดอะอยู่บนเวทีเขาแบบ
แซ่บ
เขาแซ่บข้างใน